นี่คือที่สุ่มผลปีศาจใน Blox Fruits มีผู้เล่นเดินทางไปสุ่มผลมากมาย เพื่อที่จะตามหาผลปีศาจดีๆสักผล แต่วันนี้พวกเขาจะได้เจอกับ
ฝันร้าย
ก็คือผมเอง ผมจะฆ่าทุกคนที่เข้ามาสุ่ม แต่ไม่มีใครรู้ตัวเพราะผมซ่อนอยู่บนต้นไม้ เอาล่ะ ผมอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ และอย่าลืมตอนนี้ผมมีร้านจำหน่าย ไอ ดี Blox Fruits แล้ว ชื่อร้าน Max Shop ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอ้โห ไม่ได้มาโลกหนึ่งกันนานมาก โอ้ตัวผมใส่แว่นโดฟาแล้วออกมาเฟี้ยวเงาะ ไหนจะมีใครไหม เฮ้ย มีมีผู้เล่นใหม่เวลสิบเก้าแต่เหมือนจะยังสุ่มไม่ได้นะครับ เฮ้ย มีคนกำลังเดินมาเวลสี่ร้อย คือตอนนี้เกมมันเพิ่มระบบ safe zone เข้ามานะครับ ดูดิ เราเข้าไปประมาณนี้ครับ จะมี safe zone นะ ก็คือต้องให้ออกประมาณนี้ถึงจะฆ่าได้ เราจะแอบอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วก็ดูสถานการณ์ว่าจะมีใครเดินมาสุ่มไหม ไม่สนนะครับว่าจะเป็นเวลอะไร เราต้อง
ฆ่าให้หมด
เอ่มใช้เป็นผล rocket ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย มีคนมาเวล เวล เวลยี่สิบหก แต่ยังสุ่มผลไม่ได้นะเวลนี้ เฮ้ย มีคนเวลหกสิบอยู่เกาะทะเลทรายนะครับ น่าจะสุ่มผลได้แล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับมาสุ่มผลแน่นอน เราไปหาที่ซ่อนก่อน รออย่างช้าๆนะครับ เดี๋ยวก็มีเหยื่อปรากฏ เฮ้ยนี่ไง อันนี้เวล เวลสูงทุกคน เวลสูง แต่เราเวลสูงกว่านะครับ เขาเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่เราเวลสองพันแล้วไง กลัวที่ไหนล่ะ มันน่าจะยังไม่สุ่มนะครับ เพราะว่าไม่จบผลออกมาเลย ไม่มีคนมาสุ่มจริงดิ มีแต่เวลสี่ร้อย เจ็ดร้อยนะครับที่อยู่เกาะท้องฟ้า แล้วก็ <laughs> คนน่าสงสารเวลยี่สิบหก เหมือนเขาจะไม่มีผลฟาร์มด้วยอ่ะ เดี๋ยว ไม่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 เราเราจะไม่สุ่มให้นะครับ เราจะมาทำความเลว ไม่ใช่มาทำความดี จะเป็นคนชั่ว เหมือนตอนนี้เราเจอคนเวลสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็คือถ้าเขาเวลห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ย กลับมาสุ่มผลได้เลย แต่ผมไม่รู้ว่าจะกลับมาสุ่มผลหรือเปล่า ถ้ากลับมาแล้วก็ เขาจะเป็นเหยื่อรายแรก เฮ้ย มีคนมา มีคนมา มีคนมาเหมือนจะสุ่มทุกคน ใครเนี่ย ใครเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนจะสุ่มนะครับ คนนี้ สุ่มไหม สุ่ม สุ่มแน่เลย ผมว่าสุ่มแน่เลย ผลอะไร ผลอะไร ถือ ถือดิ โคตรลุ้นตอนนี้ นิ่งแบบนี้ไม่น่ามาสุ่มหรือเปล่าเนี่ย มันนิ่งเลยว่ะทุกคน คลิปนี้ผมอยากฆ่าคนที่ถือผลหลักล้านสักผล โคตรเศร้าอ่ะถ้าโดนฆ่า มีคนเวลสามร้อย ไม่มีคนเวลน้อยมาสุ่มนะครับ เวลสองร้อยสุ่มเปล่าตัวเนี้ย สุ่มผลเปล่าวัยรุ่น ไม่มีใครมาสุ่มผลเลย เฮ้ย เวลสามร้อยมา ขอให้มาสุ่ม มาว่ะมาทุกคนผลแสงด้วย สุ่มไหมมันสุ่มไหมเฮ้ยใครมาวะ เฮ้ย สุ่มไหมสุ่มไหมสุ่มไหมสุ่มดิ สุ่มดิผมรอฆ่าทุกคนมาสุ่มแน่คนเนี้ย เดินเดินออกมานอก safe นะ ไม่เดินออกมาวะทุกคนมันเก็บเลยเว้ย เอ้ยมันเดินออกมาเมื่อกี้ เมื่อกี้มันถือผล เมื่อกี้มันถือผลทุกคน เราฆ่าได้แล้วหนึ่งคนเฮ้ยเขาต่อย้อนภาพเมื่อกี้ขึ้นมันมันถือผลจริงๆนะครับเราฆ่าได้หนึ่งคน เราเกตตื่นไปด้วยเฮ้ยมันแต่งตัวสีเหลือง อย่างกับพี่บอลรู้เลยเนี่ย ผลมันกากนะครับ
ยังไม่ค่อยสะใจ
เราแอบได้อยู่ปะเนี่ย ไอคนนี้ใครเนี่ย โอ้โหตรงนี้คนโคตรเยอะ มันถือผลกันไหมมันถือผลกันไหมเฮ้ยมันถือ มันถือฆ่าหมดอ้าอ้าทุกคน คือเราไม่ต้องดักแล้วครับ มันถืออยู่เราฆ่าทิ้งเลยบายเฮ้ย แต่งตัวสีเหลืองเหมือนเหมือนเดิมเลย แต่ตัวเป็นดักนะครับวันนี้เป็ด มีใครสุ่มอีกไหมล่ะ สุ่มอีกสิ จะฆ่าให้หมดเลย รอบนี้ไม่ต้องแอบแล้วนะครับ เหมือนมันจะมีคนมาเพิ่ม ผลประตูด้วยเวลสามร้อยอู้ถ้าไม่ถือผลทีเล็กใน safe zone อย่าให้ออกมานะ ผมว่ามันไม่ได้สุ่มได้เว้ย drop ดิ drop ดิ มันบอกว่ามันสุ่มได้เว้ย คนนี้คนนี้สุ่มเหรอเฮ้ย มีมีคนจะสุ่มไหมเนี่ยเวลสามร้อยหกสิบไอคนนี้สุ่มหรือเปล่าโอ้มีคนหลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก เฮ้ยมือลั่นมือลั่นมือลั่นหาแล้วเขารู้หมดเฮ้ยมัน มันสุ่มได้ผลเสียงจริงหรือเปล่าหรือว่าออกมาจากกระเป๋าวะแต่เวลแค่สามร้อยเองผมว่าทรงนี้แกล้งนะครับอย่าให้มันพีพีมันเปิดนะตายหมดแน่พวกเนี้ยเดินออกมานอกเซฟดิ เฮ้ยอย่าให้ฆ่าได้นะไอ้นี่นี่รถสี่ร้อยสุ่มหรือเปล่าเนี่ยมาสุ่มหรือเปล่าเฮ้ยมันจะฆ่ากันว่ะทุกคนมันจะฆ่ากันไม่มีฮาคิดีมึงอ่ะเฮ้ยมันเอากันแล้วมันเปิดกันว่ะไปวัยรุ่นยีข้าวจัดนะครับผลแสง โดนเวลเจ็ดร้อยเข้าไปเกือบตายนะเวลมันก็ต่างกันแล้วอ่ะอ๋อบินหนีบินหนีมันมีคนเวลห้าสิบเก้า เอ เอฟ เค ตรงนี้นะครับคือคนนี้มันสุ่มผลได้แล้วล่ะ เฮ้ย เผลอฆ่าโทษทีมันแรงเกินเฮ้ยผู้เล่นใหม่เต็มเลยแต่ไม่มีใครสุ่มผลจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันถือผลทุกคนมันถือผล rocket rocket นี่ อืม ได้ผลได้ผลแต่ผลกากมาก แต่ได้ผลนะครับเก็บไว้เป็นของเราดีไหมมันเวลเท่าไหร่กันเนี่ยเวลสองห้าสองร้อยนะครับกับห้าสิบสี่แหมไม่ให้หรอกดูดูนี่ดูนี่ทุกคนจิ้ว <laughs> ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็เจอคนเฮ้ยมันมีคนใช้ขาดำมาทุกคนเหมือนจะมาสุ่มผลทรงนี้ผู้เล่นใหม่แน่นอนนะครับแล้วมีคนถือผล rocket ด้วยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาสุ่มได้ผลพาเฮ้ยมันได้ผลพาทุกคนมันออกมาไหมออกไหมออกไหมออกไหมวะมันออกมามันออกไหมวะเฮ้ยมันออกแล้ว ตายทุกคนมันตายแล้วตาย ทุกคน มันสุ่มได้ผลพาแล้วคือผลพามันสำคัญกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับไปเลยจ้า ไปแล้วจ้า แม่เราก็ต้องมานั่งหาเซิร์ฟคนเยอะๆอ่ะไม่ไม่หาโคตรจ้าเซิร์ฟนี้ไปเออเข้าได้นะครับเจอใครจะเป็นผู้โชคดีมีเวลยี่สิบเจ็ดเวลยี่สิบสองโอเคไม่มีเลยหรอผู้เล่นใหม่สุ่มผลเฮ้ยไอคนนั้นเวลห้าสิบสองแสดงว่าเขาสุ่มผลได้แล้วผมว่าเขาต้องกลับมาเว้ยหรือท้ายดีเราจะไปรับตัวเขาเกลียนไหมไปรับมาให้เขาสุ่มเพื่อเพื่อเพื่อที่จะฆ่านี่นะครับกำลังฟาร์มอยู่เลยอ๋อแม่งโปรไอ้ห่าอู้โปรนี่หว่าผมก็คิดว่าแบบเออคนคนเล่นปกติเดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีคนเล่นปกติแล้วก็ได้ใครอยากให้ผมกลับมาฟาร์มเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับขอคลิปนี้สักแบบหมื่นไลค์ไปเดี๋ยวผมจะกลับมาฟาร์มแล้วจะเติมให้ซื้อทุกอย่างเลยนะครับเฮ้ย เฮ้ยมีคนขับเรืออันใหญ่มาเลยเรือเรือเบลอเทอร์เกาะมันนิดเดียวนะครับมาแล้วมาแล้วเหยื่อเหยื่อเหยื่อของเราขอให้มันได้สุ่มผลหลักล้านนะครับมาดิสุ่มสิสุ่มสิวัยรุ่นมันมาตีแชงคูแทนโอ้โหอันนี้ก็เป็นดงเหมือนกันเลยเนี่ยมีใครสุ่มไหมแต่มันมีคนดักฆ่านะครับเราต้องฆ่าคนนี้ก่อนว่ะโอ้โหมีคนสุ่มได้ผลช็อปนะครับ ใครห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวนี่ตายหมดนะครับคนมันเยอะเกินอ่ะตรงนี้ผมว่ามันดักไม่ได้ อือหือ อะไรของ มึง โอ้เราเจอเป็นแก๊งอีกแล้วเราต้องไปแบบเงียบๆนะครับเฮ้ยมันถือผลช้างทุกคนมันนี่ถือผลช้างมีคนถือผลช้างทุกคนจะขโมยทีให้มันตาย ผมว่ามันน่าจะตั้งใจเก็บผลอยู่ มาเก็บผลไม่ได้ทุกคนมาเก็บผลไม่ได้ผลช้างด้วยไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันเก็บไปแล้วเหรอมันเก็บไปแล้วไหมวะโอ้โหขโมยเดียวไม่ตายนะครับโอ้โหเมื่อกี้มันถือผลช้างไอ้คนเวลตันนะครับผลมันหายไหมวะผมว่าไม่น่าหายนะครับมันกดเก็บทันเว้ยถ้ามันเวลน้อยกว่านี้นะผมบอกเลยว่าตายแน่นอนพวกเวลตันชอบมาถือผลโชว์นะครับเราก็ฆ่าให้หมดโอ้โหมีคนได้ผลไฟคนนี้ เราฆ่ามันก่อนกินทุกคนเราฆ่ามันก่อนกินมันได้ไหมเราดูไปดูก่อนมันได้ไหมโอ้โหได้ผลไฟไป
ถ้าฆ่าไวกว่านี้แม่งไม่ได้แน่นอน
เสียดายนะครับห้าสิบเวลห้าสิบเฮ้ยมีคนมาสุ่มผลเว้ยเฮ้ยมันสุ่มมันสุ่มมันสุ่มทุกคนมันสุ่มได้ผลไรได้ผลไรสุ่มไหมเนี่ยฆ่าแม่งเลยเฮ้ยเวลห้าสิบห้าสิบเอ็ดมันเข้ามาผมว่าสุ่มแน่เลยตัวเนี้ยเฮ้ยมันมาอย่างงี้ผมว่าสุ่มหรือเปล่ามากับตัวเวลแปดมือใหม่มือใหม่แล้วคนอื่นล่ะไม่สุ่มว่ะเพราะว่ามีผลอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันถือผลโชว์อ๋อทำลูกเราตายทุกคนตายแล้วตายแล้ว ขนาดผู้เล่นใหม่ผมยังฆ่าเฮ้ยเชี่ยคิซึเนะมาไปก่อนโอ้ตรงนี้พวกตึงๆเว้ยทำไมกันอยู่วะน่ะผมมันกระจุกกันอย่างเงี้ยเลยอ่ะเวลสองพันก็มีนะครับ กามให้หมดเลยตรงเนี้ยโหค่าหัวฟรีจัดอ่ะทุกคนค่าหัวฟรีเฮ้ยเขาสุ่มเหรอวะผู้หญิงสุ่มผลแล้วน่ะคนนี้สุ่มผลหรือเปล่าสุ่มวะสุ่มวะสุ่มไหมสุ่มไหมเดินออกมาอย่างงี้เฮ้ยสุ่มสุ่ม เฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้ yes ผลสปริงเฮ้ยสปิน ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงที่ดูคลิปนี้อยู่ คือจริงๆถ้าเป็นผลโลเกียเนี่ยเป็นผมก็หัวร้อนแล้วนะครับแต่อย่างคนล่าสุดแม่งโดนผลพ้าไปเป็นผมนี่ร้องไห้แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยมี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 เวลเก้าร้อยมีดาบโยรุด้วยตายแน่มีโยรุก็ตายจังหวะเนี้ยเฮ้ยผล dark ผลผลดีผลดีตาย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 ทุกคนผลดีตาย ผล dark ผลโลเกียด้วย เราพิมพ์บอกก่อนเราพิมพ์หัวเราะดีกว่านะครับฮ่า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  เดาด้วยตึกตึกตึก โคตรเกรียนเลยเราคลิปนี้กด dislike ผมเลยนะครับเขาเงียบใส่เลยดูดู ดูดิอันนี้อาจจะเป็นหน้าตาเขาตอนนี้ก็ได้นะครับแบบ เฮ้ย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 โปบินอ๋อฟิวไปนู่นละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเบอร์แม่งเด้งรัวๆเลยสุ่มเปล่านุ่มสุ่มเฮ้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 สุ่มดิ เฮ้ยผลไฟผลไฟเมื่อกี้มันมันจะกินโอ้โหมันกดกินไปทันน่ะโอ้พลาดไปนะครับมันถือออกมาแล้วเฮ้ยเหมือนเขาจะพาเพื่อนมาสุ่มผลหรือเปล่าวะแต่ผลวิญญาณน่ะเพิ่งเพิ่งคืนชีพไปผมว่าสุ่มนะครับทรงนี้เราฆ่าแน่เฮ้ยผลโอ้โหผล rocket ฆ่า โอ้โห ทีพีปิดนะครับ ฆ่าไม่ได้เสียดายมากรอต้องนานโอ้ มีพวกเวลสูงมันจะมีใครถือผลโชว์ไหมวะแต่เราต้องไม่ควรถือผลโชว์ก่อนคนแรกก็ได้นะเผื่อเขาจะถือผลโชว์เหมือนเราบ้างอารมณ์เหมือนขี้อวดเหมือนกันนี่เราถือเลยนะครับโมจิมาดิถือโมจิโมจิถือดิถือถือแล้วถือรัวๆนะครับคิสเนะอะถือแล้วเนี่ยคิสเนะเนี่ยมีใครถือไหมวะโอ้ถ้ามันมีคิสเนะมาอยู่เงี้ยเป็นผมไม่กล้ามายืนสุ่มนะครับถ้าไม่มี safe zone แต่ตอนนี้มี safe zone เรียบร้อยเอาจริงหาค่อนข้างยากเฮ้ยมีมีคนถือผลมีคนถือผลผลน้ำแข็งด้วยจิตโตไม่ได้ผลน้ำแข็งมีคนได้ผลน้ำแข็งโอ้โห คือจริงโอกาสน้อยมากๆนะที่เราจะเจอคนกำลังสุ่มผลอยู่พอดี เฮ้ยเฮ้ยใครโยนผลน้ำแข็งให้กันทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมคนละต่อ คือมันกำลังโยนผลน้ำแข็งให้กันเว้ยดูมันร้องแน่เลยเนี่ยมันยังไม่ได้ผลน้ำแข็งสักคน เออเราก็ชั่วเลยเฮ้ยมันกดอีโมจิร้องไห้ เว้
朋友是一个坚韧。
เรามาสุ่มผลบ้างดีกว่าได้ผลอะไรทำบาปไว้เยอะไงได้ผลโคตรเกลือพวกนายอยากได้กันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นนะเผื่อคนด้วยแปดสิบเก้าอุ้ยร้องใหญ่เลยอ๋อเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้เอาไหมให้เอาไหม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 ไม่เอาด้วยไม่งอนเดี๋ยวคนอื่นเอาเฮ้ยมันร้องไห้เลยผมน้ำเด็กร้องไห้ ขอโทษ sorry ขอโทษเขาก่อนนะครับเอาไปนายเอาไปเอ้ยอย่างอย่างไรก็ได้ผลหนึ่งเย้ได้ผล rocket ดีใจไหมเฮ้ยเขากินผล rocket ว่ะ <laughs> แต่นี่จะได้ใช้ผลน้ำแข็งดีๆเขาบอกโอเคนะครับแสดงว่าให้อภัยเรา โอเคทุกคนรู้สึกผิดมากพอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ไปแล้วบ๊ายบาย